อย่าไปกลัวแยกก็ขับได้
ไม่เอา ให้ไปเลยเหรอ
ไปเลย
พูดเองนะ
ครับอยู่ที่ใจล้วนๆ
ตอนนี้ใจอยู่ตาตุ่ม
อย่าตื่นเต้นอย่างเดียวเป็นพอ เบาเบา เบารอเลยของเรามันต้องเบารอเนิ่นๆข้างหน้าจะเป็นแยกแล้วนะครับ แยกที่การจราจรจราจรจอแจ
จราจาร
ใส่สีเลยครับ เบรกด้วยนะเบรกด้วยนะใส่สี
อีกแล้ว
ใส่สี
เข้าไม่เข้าแล้วแหละ
เข้าแล้วแหละ นะครับ เดี๋ยวซาเล้งกับคันนี้ยิ่งไม่ค่อยเข้ากันอยู่
เอ๊ะเอ๊ะสี่หรือสอง
สี่ครับ สำหรับรถบัสสี่ก็ต่ำแล้ว นะครับการจราจรนะครับถนนค่อนข้างแคบนะครับ ขวาไปหน่อยเด้อขวาไปหน่อยเด้อเผื่อให้ด้วยเด้อ
ขวาแล้ว
โอเคแจ๋ว ผ่านฉลุยนะครับ ไปเร่งไป
เต้น
ไปเปลี่ยนเกียร์ครับดีดไฮรอ
อ่า
ใส่ห้าดึงลง
โอเค ไปอยู่ไกลๆได้ไหมแถวนี้น่าจะไม่พ้น
ได้ครับ เบาเด้อบีบแตรเตือนเขาไว้บ้าง
ตาเด็กไปเลย เดี๋ยวคว้าเนี่ย
ระวังซาเล้งอ่ะมันจะมีปัญหากับคันนี้ <laughs> นะครับดูการจราจรนะครับถนนทำทาง ดูนะครับ
ข้างหน้าปะยูเทิร์นอ่ะ
เป็นไง ยูเทิร์นข้างหน้าแต่ว่าไปอีกก็ได้ครับมันจอแจรถเยอะ เรายังไม่เลี้ยวนะครับ
มันมีรถใหญ่ตามตูดด้วยแหละ
ไปก่อนไปก่อน
ไปอย่างเงี้ยเราต้องอยู่เลนไหนฟ้า
ถ้าเราจะยูเทิร์นเราต้องอยู่ซ้ายสุด อยู่เลนซ้ายเนี่ยแล้วถึงจะยูเทิร์นครับ ซ้ายไปซ้ายไป
ซ้ายเลยเนาะ
หน้าซ้ายเลยครับเพราะเดี๋ยวเราก็จะยูเทิร์นแล้ว
เรามอไซค์นี่แหละ เอ้นั่นกำลังดันตูดขึ้นมา10 ล้อเอ้ยไม่ใช่ รถบรรทุกขนาดใหญ่
ให้เขาแซงไปก่อน
แม่ <laughs> เฉียว
ความเร็ว56 57นะครับ ก็เดี๋ยวมียูเทิร์นแล้วก็จะยูเทิร์นนะ
ครับ เดี๋ยวนะเนี่ยไหลเลย
ไหล
ต้องเบรกต้องอะไรไหม
ต้องเบรกช่วยหน่อยนึงเห็นไหมคันหน้าเขาก็เบรกช่วยหน่อยนึง
เนาะ ยิงส่ง
ใช่ครับเพราะรถมันหนักแล้วยิ่งส่งเร็ว
ข้างหน้ามันยูเทิร์นเหรอคะ
น่าจะใช่ครับ ถ้าเห็นป้ายยูเทิร์นแล้วก็เปิดไฟเลี้ยวขวารอเลยครับ
สอง
เปิดไฟให้นั่นด้วยไฟที่เราจะยูเทิร์น
กดลง
กดลง เบรกชะลอรอเลยครับ เดี๋ยวเพิ่งเปลี่ยน เราจะมาดูผู้หญิงกลับรถบนถนนใหญ่กันนะครับ
ขยับไปอยู่เนาะ
โอเคเผื่อวงแล้วนะครับ ทิ้งท้ายนะครับทิ้งท้ายรอเลย ใส่สองนะครับ
งานควร
ค่อยๆไหลไปก่อนก็ได้นะ
ซาเล้งมันเป็นยังไง อันแข่งมันหาอยู่นะ
ไปเทบังใส่แทงไว้ก่อน
เดี๋ยว อ๋อครับ
ไปอย่าเขาบังให้ขนาดนั้นแล้ว
มันมีอยู่เลนขวาสุดอะป้า
อ๋อโอเค โอเคไปไป สตาร์ทเครื่องสตาร์ทเครื่อง
ไปได้เลยใช่ไหม
ไปได้เลยครับถอนคลัตช์ก่อนปล่อยเบรก เหยียบคันเร่งช่วย โอเคเดี๋ยวนะซ้ายมาซ้ายมา ซ้ายมา
พนักงานมองรถพอดี ทำแบบนี้
เดี๋ยวซ้ายมาอีกคันหนึ่ง หมดคันนี้แล้วไปเลยครับซ้ายว่างซ้ายว่างไปเลย โอเคกลับรถแล้วบนถนนใหญ่แจ๋วแวบ ชิดซ้ายไว้ก่อนเด้อรถเราใหญ่ กดฝ่ามือกด
โอ้ย
ปิดไฟ
เหม็นเหมือนเหม็นอะไรไหมไหม
ไม่เหมือนครับไม่มีกลิ่นไหม้ มันกลิ่นยางที่เรากลับรถนะ ไปวิ่งไป
มันกดดันเนาะมันก็เลยแบบไม่ smooth เหมือนรอบแรกที่ยูเทิร์นอะ
ใช่ใช่
สี่เลยไหม
สี่เลยครับ
ลองลายไหมครับ มาแทรก
ดี
ยิงรอเลยใช่ไหม
ใช่ยิงรอเลย คลัตช์ลื่นใช่ไหมขาลื่น
ใช่ ขาลื่น เจ็บไอ้นี่เลยอะ เก่งอะ
ไปเร่งไปเร่งส่งไป แถวนี้อันตรายเร่งให้พ้นไปก่อน
มันเร่งขึ้นไหมเนี่ย
ขึ้นถ้าดูว่า30เกียร์5เนี่ยไปได้แน่นอน อย่าต่ำกว่า5 30อ่ะ
ทำไมรอบมันไม่ขึ้นอะ
ขึ้นอย่างก็ขึ้นเหยียบไปเลย
มันเกียร์อะไรทำไมควันมันออก
เกียร์5ไง
ชิดขวาเกือบไปแล้ว
เนี่ย
ทำไมควันมันออกมา
เอาเปลี่ยนลองไปเปลี่ยนอีกทีดันมาใหม่
เกียร์ห้าใช่ไหม
ใช่ครับ เนี่ย5แล้วของแท้
แล้วมันก็เหยียบไม่ขึ้นออก
ว้าวว้าวเอาใหม่ เอาดึงลงใหม่ดิดึงลงใหม่ดิ น่า
เออ หาแล้วมั้ง
5แล้ว
เมื่อกี้มันเกียร์อะไรล่ะ
7ข้อดีของสแกเนียคือพลังมันเยอะ
เกียร์ไหนก็ไปได้
<laughs> กินไหนก็ไปได้
ม้าก็ว่าอยู่ทำไมรอบมันไม่ขึ้นสักที
เอา6เห็นไหมฟังเสียงเทอร์โบมันจะวีดแล้วเนี่ยแล้วก็6ไม่เข้า ไม่เข้า
ก็ช่วยหน่อยสิ
ไม่ใช่ถ้าอยากให้เอา ความเร็วมันได้อยู่ไม่เป็นไร <laughs> อย่าไปกระแทกมันไม่เข้า มันต้องกึด เบาเบาเบาเบรก ดึงรีทาร์ดช่วย
เฮ้ย
ปิ้นปิ้นหน่อยปิ้นปิ้นหน่อย ปิ้นปิ้น
อย่านะมึงรถกูหนักนะมึง
ดูทางนะครับทางทำนะ ขับได้ขนาดนี้นี่แจ๋วมากเลย
เดี๋ยวเป็นเม็ดข้าวโพดแล้วแหละ
<laughs>
ใช่
การจราจรข้างหน้า มาดูลายผู้หญิงขับกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง
แบบนี้เกียร์อะไรคะ
อันนั้นตอนนี้เกียร์6อยู่
แบบนี้ต้องใช้เกียร์อะไร
อ๋อเกียร์4
ฟ้ามันเข้าไหม
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วไป
ช่วยหน่อย ป้าจะมาแบบนี่จอแจป้าก็ต้องดูช่วยม้าด้วยนะไม่ใช่
ครับ
สบายใจนะไม่ได้นะ
ครับ
ม้าไม่ได้สบายใจกับป้าเนี่ย
เบาเบา ชิดซ้ายมันหน่อย เบานะซ้ายมาซ้ายมาไปตามคันขาวไป ไปเลยไปเลย ไปไปเหยียบไปอย่ายกอย่าเหยียบคัน
ชินกับรถตู้ ได้ไหม
ได้ได้ ทางแคบนะครับ เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายทาง
มันจะถ่ายอยู่นั่นแหละ
พอแล้ว